มึงก็ใส่มันเป็นหยังเกาะน่ะ
โอ้ย ล่าง
เนาะ มาเอาตัวน้อย
มะขามจะมาหลายแท้นี่ ใช้เก็บมา
เอามีดเวียดมาดูหา
มีดเวียดจะน้อยอะเขา
ในทึ่งค่ะ
ตัวใหญ่ ตัวน้อย ขี้แต่หินเนี่ยเขาคือหยังนี่ บ่ เนี่ย ตัวก็เขา
ไก่หัว
ตัวใด ตัวนี้
นี่
ตัวนี้ เออ พอแล้ว
ป้า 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 ป้า
ให้เป้าผักหอม
น่ะ เอาไปพักค่ะ
เอาไว้นี่ พอแล้ว
ขี้ดินบ่ เอากินซะเอา เอา เจ้าดีที่สุด นะ
ทำไมชูชีอย่างนี้นะ คาดแล้วนะ เอากินน้ำดอก
ไหน
เบิ่งเลยอีกว่าเล็บมือ
นี่นางเขาบ่ไปตาสแตกเฉพาะใครก็บ่จากนี่เนาะ
นี่ค่ะเขาก็ยังดำ
เฮ้ยเฮ็ด
เย้
เอาปลาไปให้ลูกเบิ่งนี่จ้ะ นี่มันอยากเบิ่งปลา
ปลาอยากเบิ่ง เบิ่งว่าซังผู้องหน่องนี่ตายไปเลย
น่ะ นี่ปลานี่ แหม เอากินซะ ก็
นี่หนักอังเนาะ
นี่นะ
ใส่
นี่ นี่ นี่
งานนี่
เขาจะขึ้นได้
ตัวได้แล้ว
หาตัวต่ำใช่
ข้อยเห็นหน้าตัวต่ำนี่หนีไปใช่เลย เห็นต่ำๆ นะกินนี่ฮะ
แม่มันหลายอีหลีเนี่ย
มันขึ้นนี่นะ เขาแจ้งข่าวหัวหน้าครับ มันนี้ได้
นี่ต่ำๆ นี่เลย
ไปไหน
เด้อ เด้อ สิหนวดลงให้เด้อ
ไปนี่
ก็มีฮะ
เออ ตัวนี้
หาไหนเด้อ นี่ คุณพวกธิดานี่
เอา
ขึ้นมา ขึ้นมาหั่น
มึงเด้อค่ะ
โอ้ย กูสิหนวดให้ โอ้ย แม่นครบนี่
มาถ่ายด้วยแจง
มา
เอาหางใหญ่นี่ หักบาทเดียวนี่
ครบหัวได้
บ่ เอาหางใหญ่
ฮะ เอาหางใหญ่เลย เอา
เอาถ่าย
เอา มึงปอดมานี่ มึงขวมึงก็ปอดมากูนี่
อย่าเอา
เออ เออ เต็มหัวกูอะ
เอา เอาไหม
โอ้ย แบก ครบหัวนี่
ไม่ตาย กูบ่ไหวแล้ว พอ
เอา
ไป ไปเลย
ชิก ชิก ชิก
กูไหวแล้ว วัดคอกู
ค่อยได้ใส่ส่งสองชั้น ทับชั้นนี่มันจะครบค่อย หลัง
ไปแล้ว เออ เอาไป ไป โอ้ ไป
ควายตายแดดแล้วนี่
จ้ำครึ่งหนึ่งที แบ่งออกจ้ำ เอ้ย แบ่งออกก้อยดู ก้อย ขวเอา มันก็กินจ้ำ
มา ก่อนลูกชาย มันจังแซ่บ
ไม่ใช่ ใส่หมดแล้ว
ก่อนนะ ยังบ่ได้ใส่นี่ ใส่พริกก่อน เอา
เป็ด ใส่แล้วบ่มึงนาวฮะ
ใช่แล้ว
ใส่แล้ว
บ่วงที่ถนน
นี่ก็ได้
แต่มันก็มึงจะแซ่บ ก็ใช้อันกองซีฟูฮะ
มีดอกอยู่เพื่อน
ของสีขาวนี่พอ
เอาเท่านี้แล้ว เท่านี้แล้ว
เอาตัวมินๆ บ่ บ่ ปลาแดก ปลาแดกใหม่นี่บ่ ปลาแดกใหม่ใช่ไหม ใครจะไปใส่ลายปลาแดก แต่มีกลิ่นหน่อยหนึ่งพอลูก เอาแกง
พอบ่ซ่ำนี่ พอบ่
ใส่ลูก ใส่หลายหอมหลายแซ่บหลาย อย่าไปนะ ไปกลัวหมอก โอ้
ถึงว่าดี
อยู่ในหน้าสาระอยู่ ก็คือไปไหน ย่างนะแม่
ย่างมาใส่
ผู้ ได้หรือบ่แจ้ง จับปลาสุดนี่ สดๆ นี่
ครับ ใส่แจ่ว ผัก ยังบ่มา
มันเพิ่นมาซะ กินเหล้ากูเบิดเบิดเมือเลย
เราอยู่ไส อยู่เฮือนนะ มันสิไปนำเรา
นี่ก็กินเหล้า
ให้นำเนาะ
โอ้ย
ว่าเสื้ออีพ่อแนวอีแม่บ่เคย จะบ่เคย
บ่
ว่าที่นี้อาจารย์ตา ร้านชวน
เราเป็นเอาวาง
เฮ้ย บ่ได้มึงว่ะ
4-5 มื้อนี่
ปวดผุนเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาผัก กินแน่ผักนะ ขาดสารอาหาร
เขาบักชายกระดำเอางามเลยเนาะนาค่ะ
งามไหน
นี่ผักเป็นไงเหรอ มันตัด
ไอ้เนาะเขาเฮ็ดงานเขาเฮ็ดดี
จักก็คือบ่เฮ็ดเนาะ นู่นมาทางอะ อีกินว่าสิเอาแลกเหล้าอยู่
ยาขุดพ่อ ขุดพ่อมันเนี่ย
ไม่ใช่ขุดเคาะ
นั่นแหละ นูนมันหั่น
มันเขาขายไปเลย
ขุดปูบุญลัน ตัดออกจากกันแล้วก็เอามีเดียวกัน ทุกอามี
และนาบักเฮียนเนาะ แหลกหลุดเนาะ บ่
นับเพียนบนมันห่าง นั่น
หน้าต้นน่ะต่ออามี
หน้านี่นะบ่ตอบบ่มีนี่
ห้อยหน้าปูหลัน ว่าปั้นออกจากกันก็ยามี ว่าปูจุ่ม
ดีบ่
ถามบ่ฮู้หางฮู้ชิด เขาหาว่า
เอาแล้ว หมูได้จังถาม ปาดโธ่
ปั้นออกจากกัน หน้าปูบุญลัน
กระจุ่ม
อันนี้ไหน
จุ่มไม่ให้นี่
บ่ เอาแล้ว
นอกกันบ่
เออ ได้ ให้นูนบัดหา ปูบุญลัน อย่ามี ปูก็มา ปูก็มาแท้ จริงแท้เป็นอันนั้นน้องมันคงไม่เท่าขิงกู ไม่เท่าเนี่ย
มา มา
มาแม่มา
ขึ้นมา
เดี๋ยวไว้ขึ้นมาซะก่อนนี่ เอาอีกแล้ว
คอยว่าได้จะไปตัดตัวนั้นของชุป้าท้องชีพี่ของที่ขอนพี่
อันนั้นได้
เออ
หมอแอว่าแถวกงยาง
มาแม่ขึ้นมากินข้าวนี่ มาขึ้นมากิน
มาเด้อ
ไม่ดอกเห็นเขาจังมาเลย
โอ้โห แอตัดผมมันง่ายแต่แถวกงยาง
มา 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 มา
เนี่ยมันคือมา
ดอกนี่พระเจ้าที่มากกูมึง ขึ้นมากินแม่ตา
ขึ้นมา เก่งมาใหม่ อิ่มแล้ว กินน้อยเดียว อิ่มบ่ เห็นขวดเหล้า คือมาตั้งเสือกตัวเอง
มึงหนาขวดเหล้ากูไปฮะ กูจื่ออยู่
เสือกตัวเองจะไปนะใส่
เหี่ยวไทยเลย มาคำน้อยเหี่ยวไทยแล้ว 11 โมง
มีเงินเนาะ
แม่ไปกวาดกระทางบนที่จะเอาแต่อันนั้น อัน
เราเป็นหยัง
ไอเลือดข้อกินไก่พิษเมื่อวาน ไอเลือดข้ออีกแล้วนั่นนะ เราเคยมานั่นนะ กินพิษเอาลูก ไอแม่บ่าวก็ต่อไปกงกับแนวนี้แหละ แนวเสื้อแนว
แนวพระเจ้าเนาะ
เออ แนวแต่น้าบ่าวเห็นบอกขวดต่อไปกงน้าบ่าวได้
เอาเลย ว่า
ບໍ່ລະມາເອົາຫຍ້າພຸ້ນ.
ກອດຈັກມັນເປັນແນວໃດເນາະ ກັບລົດໝໍນີ້ເນາະ. ຈັກເທື່ອແລ້ວມັນຊິຖືກອັນ
ເນາະ
ໂຄດເຂົາ. ມັນເຫັນຄົນມັນແຮ່ງຖັງແທ້ ທຳມະດາເຫັນຄົນຜ່ອນ ມັນເຫັນຄົນມັນແຮ່ງຖັງແທ້ລະ. ຈັກເທື່ອຢູ່ມັນຊິຖືກ ບໍ່ໄດ້ຕັ້ງເວົ້າໃສ່ມັນດອກວ່າ. ຮະ? ແບ່ງໄປໂລດແລ້ວ. ແບ່ງຂຶ້ນໄປເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ ນະກະບອກຄືກັນ. ຕອບ ມຶງມາຮອດເດີ່ນກູ ມຶງບໍ່ຕ້ອງຖາມ.
ເຫັນແລ້ວບໍ່?
ມີຄົນເອົາໄປແລ້ວ.
ເອົາໄປ.
ອັນນີ້ໄດ້ກັບຖືກຜູ້ຫືນເນາະ. ບາງເທື່ອມັນຫຼາຍເທື່ອຫຼາຍທີຈະວ່າບໍ່? ບາງເທື່ອຊະແບບຖືກຊະແບບມີລູກນ້ອຍເນາະ. ແບບມາບັດຕັງບ້າ ບ້າ ບ້າ ບ້າທັງວ່າ.
ເຈັບໃນທ້ອງໃນກະເພາະ ບໍ່ໄດ້ກິນດິບມາຫຼາຍປີແລ້ວ.
ເດີ ແມ່ເຖົ້າຈະບໍ່ໄດ້ເອົາໄປຂົ້ວນັ້ນຮະ ໂຕນີ້ໜ້າຈະໄປຂົ້ວ.
ກິນແລ້ວເລີຍທູ ຕະຫຼາດນີ້ແລ້ວເລີຍ.
ເດ້ນີ້ເຂົ້າມາໄດ້ໄໝ?
ນີ້ກໍຮອດບໍ່ລົງຊ້ຳ ລົງມັນຕ້ອງຕັດເປັນທ່ອນ. ຕັດເປັນທ່ອນ ລົມແຮງບໍ່ແຮງ.
ຂົມຄັກອີ່ຫຼີນີ້. ຍັງບໍ່ໄດ້ປັ່ນເຂົ້າບໍ່?
ກິນໂລດນະ.
ປັ່ນມາມື ເພື່ອເຂົ້າກໍມີແຮງແລ້ວ ພໍບໍ່ຮ້ອນທ້ອງ.
ແລ້ວບວກໃໝ່ໜ້າ ເອົ້າ
ກໍ
ໃຫ້ກິນເບິດ.
ພໍໄຫວກໍຢາກອັນ ຄູ່ມື້ນີ້ຕັ້ງໂລດ ພໍໄຫວວ່າກໍຢາກອັນນະ ຄູ່ມື້ນີ້ພາກັນກິນເຫຼົ້າ ບໍ່ຄືແຕ່ກີ້.
ກິນເດີຜັກຮະ.
ຍັງດີແນວນີ້ ໄຄຢູ່ດອກ ລົມ ເວລາລົມຝົນກໍມັນຍັງຮຸບວ່າງ່າຍ.
ມັນແຈ່ວບັກພິກກະ ມັນຜັກກາດ ຜັກ
ເດັກນ້ອຍເຂົາເອົາບໍ່ເຫັນໄດ້ຈ້ະ ເອົາປາ ເຫັນເຂົາບັກອັນນັ້ນເອົາມືນະ ບໍ່ເຫັນໄດ້ປານໃດ. ເຈົ້າຫວ່ານມັນຈັກເທື່ອນີ້?
ໂອ້ຍ 2 ບາດ.
2 ບາດນະ. ນີ້ກໍເກືອກັນນະ.
แกงหน่อไม้หยัง หน่อไม้ไล่บ่ หรือไม้บ้าน
เพิ่นเนี่ยแม่ลุงแสง
เจ้าสิให้นะ
มาขอทางใส่ เจ้าก็สิขี้ถี่บ่ บัดเจ้ามาขอข่อยเด้
ย่างไปในเฮือนเด้ ผักกะแยะ มาจอย หัวไก่ไปในเฮือนเนี่ย
ในทางหรือ
ผักกะแยะ
เดี๋ยวมันควายเด้อ อย่ามันตาแดด
ไปเอาอยู่ไส ไปเอาอยู่ไสก็
ขึ้นลุงแสงพู้น
บ่ ว่านี่นางไข่โรดอันนี้
เอาไปเอาผักกะแยะดีกว่า โว้
โอ้ แกงหน่อไม้
เออ
ต้ม ใส่ผักคะ
ผักกะแยะ ผักกะแยง
ผักกะแยะ ผักกะแยะ หมาก็ยังบ่ได้ตาย
ตักเอาเด้อจุ่ม
ลงไปแล้วต่อหน้าให้เด้อ
เห็นเขาเจ้า